เตือนภัย หมอสุรัตน์ปลุกความตระหนักเกี่ยวกับไมเกรนและภาวะเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง ในความเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาทหมอสุรัตน์กล่าว เผยถึงสัญญาณอันตรายของไมเกรน ซึ่งอาจเริ่มจากอาการปวดหัวที่ดูเหมือนธรรมดาแต่มีความเสี่ยงที่จะพัฒนาเป็นโรคหลอดเลือดสมองในภายหลัง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงอายุน้อยผู้สูบบุหรี่ และผู้ที่ใช้ยาคุมกำเนิด ในวันที่ 21 พฤศจิกายนหมอสุรัตน์ได้แชร์ความรู้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของตนกล่าวว่า ความโหดของไมเกรนคืออาการปวดหัวที่ดูเหมือนธรรมดา แต่อาจเป็นเพียงสัญญาณเตือน หรือเป็นอาการเตือนของโรคหลอดเลือดสมอง เขาเล่าเรื่องราวของผู้ป่วยวัย 35 ปีผู้ที่มีประวัติเป็นไมเกรนเรื้อรังมาเกือบ 10 ปี ซึ่งเธอบอกว่าเคยคิดว่าไมเกรนเป็นแค่ปวดหัวจนวันหนึ่งเพื่อนร่วมรุ่นต้องเข้า ICU เนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบเฉียบพลัน แต่ที่น่าสนใจคือความเชื่อมโยงระหว่างไมเกรนและโรคหลอดเลือดสมอง Stroke การศึกษาทางการแพทย์พบว่าผู้ที่มีไมเกรนรวมกับอาการเตือน ปอเรมีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองมากกว่าคนทั่วไปถึง 2 เท่า นี่คือข้อเท็จจริงที่น่ากลัวและควรตระหนัก กลไกที่อาจเชื่อมโยงไมเกรนกับ Stroke 1. การหดและขยายตัวผิดปกติของหลอดเลือดในสมอง จะทำให้การจัดส่งเลือดไปยังสมองไม่สม่ำเสมอ และเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดหรือขาดเลือด 2. การอักเสบของผนังหลอดเลือด Neuroinflammation เศร้าเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะเส้นเลือดอุดตัน 3. ภาวะหลอดเลือดไวเกิน Cortical Spreading Depression เศร้ามีความเกี่ยวข้องกับไมเกรนชนิด มีออร่า และเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ Stroke และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด ถึงแม้อัตราความเสี่ยงจะไม่สูงอย่างมาก แต่ผู้ที่มีประวัติเป็นไมเกรนบ่อยๆ หรือมีปัจจัยเสี่ยงร่วมอื่นๆ ควรไม่ละเลยในการไปปรึกษาหมอแผนกระบบประสาทเพื่อรับการประเมินผลอย่างเป็นทางการ คุณคิดว่าการเชื่อมโยงระหว่างไมเกรนและโรคหลอดเลือดสมองนี้เป็นประเด็นร้อน มีความเห็นอย่างไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง